ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การพัฒนาผ้าถิ่นพัทลุง ซึ่งมีอัตลักษณ์ สาม ประเภท ประกอบด้วย ผ้าทอยกดอก ผ้าบาติก ผ้าพิมพ์ลาย และผ้ามัดย้อม ซึ่งสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชน ผู้ประกอบการ OTOP กลุ่มอาชีพสตรีให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ในกระบวนการผลิตและเทคนิคการผลิตยังคงต้องเพิ่มทักษะ และเทคนิคนวัตกรรมให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงข้อจำกัดด้านวัตถุดิบ เพราะจังหวัดพัทลุงไม่สามารถผลิตเส้นใยในการทอผ้าได้เอง ทำให้ต้นทุนสูง จังหวัดพัทลุงจึงดำเนินจัดกิจกรรม kikoff การพัฒนาผ้าและงานหัตถกรรมจังหวัดพัทลุง โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะกลุ่มส่งเสริมหม่อนไหมจังหวัดตรัง ได้สนับสนุนพันธุ์หม่อน พันธุ์ไหม รวมถึงองค์ความรู้ในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ณ ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มผ้ามัดย้อมเม็ดคราม หมู่ที่ แปด ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง และอีกไม่นาน เราคงได้เห็นผ้าไหมพัทลุงดังไกลทั่วราชอาณาจักรอย่างแน่นอน